บุคคลใดที่มีโสฬสมงคลในดวงชะตาในวิชา7ตัว9ฐาน บุคคลนั้นถือว่ามีบุญมาครึ่งหนึ่ง มีความสุข มีความสบาย มีโภคทรัพย์ มีความง่ายของเงินทอง จะทำอะไรก็มักที่จะมีความโชคดีในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในดวงชะตา ดังนั้นใครที่อยากจะรู้นะครับว่าดวงของคุณเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีโสฬสมงคลในดวงชะตาหรือไม่มีความง่ายในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับให้เอาวันเดือนปีเกิดนะครับมาทำการผูกดวง สมมุติว่าคุณเกิดวันจันทร์ก็ให้ไล่ไปเลยนะครับในฐานที่1 7ตัว9ฐาน วันจันทร์ไล่ไป 2 3 4 5 6 7 1 แล้วก็เดือนอะไรเกิดเดือน 5 ก็ 5 6 7 1 2 3 4 ถ้าคุณเกิดปีอะไรก็เอาปีของคุณเป็นตัวตั้งนะครับในแถวที่ 3 สมมติเกิดปีฉลูก็ 2 3 4 5 6 7 1 แล้วเอาแนวตั้งนะครับทั้งหมด7แถวเนี่ยนะครับ7หลักเนี่ยนะครับมาทำการรวมกันในแนวดิ่งลงมานะฮะสมมุติว่าคุณได้และเลข2เลข5นะฮะแล้วก็เลข2รวมกันเป็น9แสดงว่าฐานของคุณเนี่ยนะครับ ในหลักที่1มีเลข9คือดาวเกตเป็นตัวคุ้มครองดวงชะตาแล้วก็หลักที่2บวกไล่ลงมาจนครบ7หลักคุณจะรู้ว่าดวงชะตาของคุณมีโสฬสมงคลหรือไม่คุณมีความง่ายที่ติดเนื้อติดตัวมาและจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยนะครับโชคดีในเรื่องใดเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายหลังจากที่คุณรวมแล้วส่วนใครที่ไม่รู้นะฮะให้พิมพ์วันเดือนปีเกิดไว้ข้างล่างคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาดูว่าดวงชะตาของคุณมีโสฬสมงคลมีความสุขสบายมีเงินมีทองมีโภคทรัพย์มีเรื่องดีๆที่ติดเนื้อติดตัวมาหรือไม่ในภพชาติปางก่อนแล้วชาตินี้เราจะใช้โสฬสที่เรามีอย่างไรให้มันต่อยอดความสุขความสบายความร่ำรวยในความเป็นตัวคุณเม้นไว้เลยนะครับวันเดือนปีเกิดเดี๋ยวผมจะบอกว่าคุณมีโสฬสในดวงชะตาหรือไม่ครับ